ทำไมต้นมาจอดรถอยู่ข้างทางอ่ะ
พอดีฉันไม่รู้จักทางสายกลางน่ะ
เดี๋ยวนี้กวนนะเรา เดี๋ยวพรุ่งนี้มาถามทางสายกลางคืออะไร หนึ่งวันต่อมา
แฟวแปะ โอ้ย นอนอยู่ดีๆมาตีทำไมเนี่ย
ลุกขึ้นมาก่อนเถอะ นอนกินบ้านกินเมือง บอกให้เตรียมเนื้อหาไว้ได้เตรียมไว้หรือยัง วันนี้จะมาถามนะ เรื่องทางสายกลางนะ
เอาตายแล้วลืม
นี่นายลืมใช่ไหม
อืม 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 อืมฟวโป้ง
โอ้ย
เฮ้ย เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ แตกตอกแตก
มัชฌิมาปฏิปทา ว่า
มัชฌิมาปฏิปทา
เป็นศัพท์ทางพระพุทธศาสนา มาจากภาษาบาลีว่า มัชฌิมา แปลว่า กลาง พอดี บวกปฏิปทา ที่แปลว่า วิถีปฏิบัติ และแนวทางดำเนินชีวิต รวมความหมายว่า ทางสายกลาง ความหมายคือ ทางสายกลางที่ไม่ตึงหรือหย่อนเกินไป ไม่สุดโต่งไปในสองทางคือ หนึ่ง
กามสุขัลลิกานุโยค
คือการหมกมุ่นเพลิดเพลินในกามสุข และความสุขทางประสาทสัมผัส สอง
อัตตกิลมัฏฐานุโยค
คือการบำเพ็ญตบะทรมานตนเกินไป พระพุทธองค์ทรงสอนว่า การปฏิบัติทั้งสองสุดโต่งนี้ไม่ทำให้ถึงความหลุดพ้น แต่มัชฌิมาปฏิปทาต่างหากคือหนทางที่ถูกต้อง
พระพุทธเจ้าทรงแสดงว่า มัชฌิมาปฏิปทา คือ อริยมรรคมีองค์แปด
ขอเพลงหน่อย
ดังนี้ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ เข้าใจถูกต้องเรื่องทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ ความดับทุกข์ และทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ เช่น เห็นว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว สอง สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ คิดถูกต้อง มีความตั้งใจออกจากกาม ไม่คิดร้าย ไม่คิดเบียดเบียนผู้อื่น สาม สัมมาวาจา การเจรจาชอบ พูดจริง ไม่โกหก ไม่ส่อเสียด ไม่คำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ สี่ สัมมากัมมันตะ การกระทำชอบ การประพฤติทางกายที่ดี เช่น ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ห้า สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ ทำอาชีพสุจริต ไม่คิดเอาเปรียบผู้อื่น
สัมมาวายามะ ความพยายามชอบ เพียรละความชั่วที่เกิดแล้ว เพียรป้องกันไม่ให้เกิดชั่วใหม่ เพียรสร้างความดีใหม่ และเพียรรักษาความดีที่มีอยู่ให้ยิ่งขึ้น สัมมาสติ ความระลึกชอบ มีสติรู้ตัวทั่วพร้อม หรือระลึกรู้กาย เวทนาหรือความรู้สึก จิตหรือสภาพจิต ธรรม สภาวะธรรม ตามความเป็นจริงว่าเป็นสภาพที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ และดับไปตามธรรมดาของโลก ไม่มีสัตว์ บุคคล ตัวตน ของเรา ของเขา สัมมาสมาธิ การตั้งใจหมั่นชอบ การที่มีจิตแน่วแน่เป็นสมาธิ ปราศจากนิวรณ์ หรือเครื่องปิดกั้นจิตจากความดีงาม ห้าอย่าง คือ ความใคร่ในกาม ความพยาบาทปองร้ายเขา ความง่วงซึม ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ และความลังเลสงสัย สรุปสั้นๆก็คือ มัชฌิมาปฏิปทา คือทางสายกลางที่พอดี ไม่สุดโต่งทั้งในความสุขทางกามและการทรมานตน และก็คือ อริยมรรคมีองค์แปด ซึ่งเป็นหนทางไปสู่ความดับทุกข์
เอ่อ อืม อ่านดีๆ มันยังไม่หมด ก็มาดูเองสิมันหมดแล้ว มาดู ให้ดูใหม่อีกรอบ
ก็ได้วะ นั่นไง จบแล้วครับ ขอบคุณครับ
Beat นี่บี
ขอบคุณครับ
พี เอ็มหนึ่งร้อยแต่ตอนกูยังน้อยเงินร้อยก็บ่มี กูเลยคิดเริ่มที่สิหาวิธี ที่กูสิ make a money make a money ให้มันดีกว่านี้ bro.